นี่คือธุรกิจแห่งโอกาส ไม่สามารถสร้างอนาคต
ทีนี้เรามาดูในส่วนของโบนัสข้อที่5ครับโบนัสเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ก็คือแผนรายวันกับแผนรายเดือน มี การเชื่อมกันยังไงที่ผมบอกว่าระหว่าง binary นะครับกับ stair step มันมีการเชื่อมกันยังไงบ้าง ทุกท่านครับการที่เราจะ เข้าใจในแผนการตลาด ก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรวันนี้ท่านดูคร่าวๆตามผมไปก่อนและท่านศึกษาเพิ่มเติมกับผู้แนะนำและก็ทางเว็บไซต์ของบริษัทได้ แผนรายวันสมมติท่านสมัครเข้ามาตัวท่านนะครับท่านก็จะมีชื่อในแผนรายเดือนทันทีท่านไปบอกต่อคุณโชคคุณดีมาท่านได้400ท่านนี่แหละฮะโบนัสท่านได้400บวก100คะแนน100คะแนนนี้จะถูกส่งเป็นคะแนนส่วนตัวให้กับท่าน วันนี้คุณโชคไปบอกต่อคุณ1คุณ2มาคุณโชคได้400นะแล้วก็บวก100คะแนนตัวเราเป็นคนแนะนำคุณโชคคุณโชคก็จะมี100คะแนนคุณดีเหมือนกันครับไปบอกต่อมาเขามี400บวก100คะแนนเราเป็นคนแนะนำคุณดีคุณดีก็จะมี100คะแนน ในแผนรายเดือนนะครับโบนัสเกื้อกูลซึ่งกันและกันเราสามารถแนะนำได้ไม่จำกัดสมมติวันนี้ตัวเราไปแนะนำคุณมีนะครับมาอยู่ชั้นที่10แต่เราบอกว่าเราเป็นคนแนะนำคุณมีจะมาอยู่ชั้นที่1ของเราในแผนรายเดือน ไปนำคุณเงินมาอยู่ชั้นที่20คุณเงินก็จะมาอยู่ในชั้นที่1ของเรานะครับก็จะมี100คะแนนเราไปแนะนำคุณทองมาอยู่ชั้นที่100นะครับคุณทองก็จะมาอยู่ชั้นที่1ของเราผมยกตัวอย่างวันนี้ทุกคนต่อเดือนมีคะแนนนะครับก็คือ 1,000 คะแนน วันนี้การจ่ายผลตอบแทนรายเดือนของบริษัทครับชั้นที่1เราจ่าย 10% 10% ของ 1,000 ก็คือ100 บาทนะฮะเพราะฉะนั้นในชั้นนี้ท่านก็จะมีโบนัสอยู่ที่500 บาทแต่บริษัทไม่ได้จ่ายให้คุณแค่ชั้นเดียวครับบริษัทยังจ่ายให้ทุกชั้นที่2อีก10ชั้นที่30ชั้นที่40ชั้นที่50ชั้นที่60และชั้นที่7ถึงชั้นที่10นี่อีก5รวมแล้ว 80% เรามาดูความเป็นไปได้นะครับการที่จะมีรายได้กับบริษัทโรจนภัทรครับส่วนแบ่ง 80% สมมติวันนี้ท่านยอมเหนื่อยกับโรจนภัทรนะสัก1ปี2ปีหรือ3ปีลองมาดูนะครับว่าแผนรายเดือนนี้คือแผนหลักของเราสมมุติเราแนะนำ คน5คนครับ คน5คนมีคนละพันคะแนนแน่นอนครับ5คูณพันคูณ10ท่านได้500บาท5คนก็ไปบอกต่อครับอีกคนละ5ครับก็มีอีก25คน25คูณ 1,000คูณ 10% ท่านก็จะได้โบนัสอีก 2,500 บาทชั้นที่3ครับ125คนครับก็คูณ 1,000คูณ 10% ท่านก็จะมีโบนัสตรงนี้อีก 12,500 บาทชั้นที่4ครับ625คนครับท่านจะมีโบนัสตรงนี้ถึง 62,500 บาท ท่านดูตรงนี้ให้ดีนะครับท่านมีองค์กร625 750รวมแล้วยังไม่ถึงพันนะ นี่คือแผนของโรจนภัทรนะครับนี่คือแผนที่สามารถจับต้องได้ ถึงไม่อยากได้แต่ก็ต้องได้เพราะแผนมันเอื้อที่จะทำให้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านลองตั้งเป้าหมายมีองค์กร ยังไม่ถึงพันแต่ท่านมีเงินเดือนนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างแค่พันคะแนนเนี่ยแต่ความจริงมันมีเยอะกว่านั้น ท่านสามารถมีเงินเดือนเฉพาะรายเดือน4ชั้นนะครับ 60,000 70,000 เกือบ 80,000 บาทเพราะฉะนั้นชั้นที่5นะครับก็ทวีคูณขึ้นไปเป็น 300,000 กว่าบาทชั้นที่6นะครับก็รวมแล้ว6ชั้นเนี่ยท่านมีโอกาสรับถึง 1,953,000 บาท นะครับท่านไม่คำนวณต่อนะครับให้ท่านไปคำนวณลองดูเพราะตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะมากและสามารถที่จะจับต้องได้จ่ายทุกวันที่11ของเดือนนะครับแต่มีข้อแม้ว่าท่านจะได้เงิน500หรือ 2,500 เนี่ยท่านจะต้องซื้อดูแลสุขภาพหรือว่ารักษาคุณสมบัติ ของตัวเองครับ180ถึง360คะแนนถึงจะมีสิทธิ์รับ วันนี้แผนธุรกิจใดก็ตามต้องมีการรักษายอดรักษาคุณสมบัติถ้าไม่มีนะครับก็ค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงกับการที่จะไม่มีความมั่นคงนะฮะแต่ของเราเนี่ยนะครับ180ถึง360คะแนนเนี่ยถ้าคิดเป็นเงินแล้วก็ไม่ถึงพันครับประมาณ700ต้นๆเท่านั้นเอง เมื่อท่านดูให้ดีนะครับเมื่อท่านซื้อรักษาคุณสมบัติ180หรือ360คะแนนปั๊บเนี่ยนะฮะถ้าท่านไม่ซื้อนะครับท่านไม่ได้นะฮะแต่ถ้าท่านซื้อปั๊บนะฮะมาดูครับเขาเรียกว่าโบนัสข้อที่6ทีมงานท่านก็ซื้อเพราะเราต้องดูแลสุขภาพของตัวเองอยู่แล้วครับเมื่อท่านซื้อและทีมงานท่านซื้อครับ5คูณ360คูณ 10% ท่านจะมีโบนัสเพิ่มเข้ามาอีกในชั้นนี้นะเพิ่มมูลค่าขึ้นมาอีก180 บาทชั้นที่2ครับก็เพิ่มขึ้นมาอีกครับเป็น900 บาทชั้นที่3ก็เพิ่มมาอีกครับเป็น 4,500 บาทชั้นที่4ครับก็เพิ่มขึ้นมาอีกครับ 22,500 บาทชั้นที่5ครับเพิ่มขึ้นมาอีกครับ 112,500 บาทชั้นที่6ครับเพิ่มขึ้นมาอีกตั้ง 562,500 บาทรวมแล้วครับประมาณ 700,000 กว่า นี่คือโบนัสเพิ่มมูลค่า นะฮะมาดู การที่เราจะรับโบนัส10ชั้นต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะฮะ เราจะต้องเป็นนักบริหารมืออาชีพ ก็คือเราแนะนำ4คนเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่แนะนำก็ไม่รู้จะมีเงินเดือนยังไง แนะนำใครก็ได้ครับขอให้ไม่เป็นชื่อของตัวเองครับท่านก็จะเป็นนักบริหารมืออาชีพท่านมีสิทธิ์รับผลตอบแทน10ชั้นลึกนั่นคือ 80% อ้าว และซื้อสินค้าแค่360คะแนนแล้วถ้าเกิดว่าไม่ซื้อถึง360คะแนนได้ไหมครับเพราะองค์กรยังไม่ไปถึง10ชั้นครับท่านก็เลือกซื้อได้ครับซื้อแค่180คะแนนก็คือ300กว่าบาทนะครับท่านก็จะได้รับผลตอบแทน5ชั้น นี่คือนักบริหารมืออาชีพการจ่ายผลตอบแทนรายเดือนครับผลงานที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่1ถึง31ของเดือนนี้รับผลตอบแทนทุกวันที่11ของเดือนถัดไป โบนัสข้อที่7ครับโบนัสสร้างความรักและความสามัคคีว่าเงินประจำตำแหน่งก็จะมีตำแหน่ง Silver Gold Emerald Diamond Crown Diamond ตั้งแต่ Diamond เป็นต้นไปก็จะมีโบนัสท่องเที่ยวโบนัสรถยนต์โบนัสบ้าน Crown Diamond ก็จะมีโบนัสแห่งความสำเร็จนะครับอีกต่างหากซึ่งเดี๋ยวค่อยศึกษาเพิ่มเติมในรายละเอียดตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงและการขึ้นตำแหน่งเนี่ยขึ้นง่ายมากๆครับแค่ท่านมีแค่ 1,000 คะแนนและก็ไม่บังคับให้ท่านทำคุณสมบัติต้องมีเป็นแสนคะแนนท่านมีแค่1,000 คะแนนแล้วก็สร้างองค์กรนะครับท่านก็จะมีโอกาสได้ความมั่นคงที่ยั่งยืน โบนัสข้อสุดท้ายครับโบนัสข้อที่8โบนัสเพิ่มทรัพย์ยอดขายทั่วประเทศ 1% นะก็คือใน 1,080 คะแนนยกตัวอย่างรหัสหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือ 1,080 คะแนนเราดึงมา10 บาทนะครับในทุกๆวันในทุกๆจุดที่เกิดขึ้นนะครับทุกๆ4 เดือนครับเรารวบรวมผมสมมติว่าเดือนหนึ่งเราเก็บได้เดือนละ 250,000 นะครับคูณ4 เดือนเท่ากับ1 ล้านบาทเราจะแบ่งเป็น5ส่วนครับส่วนละ 200,000 ใครบ้างที่มีโอกาสได้รับโบนัสตรงนี้ครับใครก็ตามที่ทำคุณสมบัติตัวเองครับมีรายได้ในแผน A ก็คือคู่400คู่200ติดต่อกัน 20,000 บาท 30,000 บาท 40,000 บาท 50,000 บาท 100,000 บาท เงินกอง 200,000 นี่เราก็จะหารเป็นสัดเป็นส่วนนะครับวันนี้ คนที่มีรายได้ 20,000 บาทมีกี่คนก็หารกันไป 30,000 บาทมีคนก็หารกันไปนะฮะตามสัดส่วน นะนี่คือโบนัสที่ทางบริษัทได้เตรียมไว้กับ ทุกๆท่านนี่คือโบนัสเพิ่มทรัพย์ จ่ายทุกวันที่15ของเดือนนะครับ1 ปีเราจ่ายอยู่ที่3 ครั้งนี่คือโบนัส นี่คือแผนการตลาดของบริษัทโรจนภัทรที่ผมได้นำเสนอท่านไปในวันนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับตัวท่านและ คงจะเป็นสิ่งที่จะให้ท่านพิจารณาว่าท่านจะร่วมเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทโรจนภัทรหรือไม่ทุกท่านครับ วันนี้ท่านเคยผ่านหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาในชีวิตท่านเคยทำในสิ่งที่ท่านถนัดมาแล้วแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จวันนี้ผมอยากจะให้ทุกท่านกล้าคิดออกจากนอกกรอบกล้าทำในสิ่งใหม่ๆกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองลองทำในสิ่งที่เราไม่ถนัดบ้างแล้วผมมั่นอกมั่นใจว่าเราจะได้พบกับ เส้นทางชีวิตใหม่แล้วก็ได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ คุณสมบัตินะครับของคนที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจหรืองานอะไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้ผมอยากจะฝากว่าท่านต้อง กล้าฝัน ท่านต้องมั่นใจในสิ่งที่ท่านจะตัดสินใจท่านต้องเรียนรู้ ท่านต้องมีคนที่คอยแนะนำก็คือเชื่อครูและท่านต้องลงมือทำ เมื่อลงมือทำแล้วท่านก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วทุกท่านจะประสบความสำเร็จวันนี้ในนามบริษัทโรจนภัทรนะครับผมก็ขออวยพรให้กับสมาชิกหรือคนที่สนใจทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ท่านตั้งใจและก็ปรารถนาไว้ขอให้มีความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่ท่านปรารถนาและหวังว่าบ้านหลังนี้คงจะมีโอกาสได้รับใช้มีโอกาสได้ ช่วยเหลือ ทุกท่านนะครับให้ ประสบความสำเร็จและก็ไปถึงในสิ่งที่ท่านปรารถนาขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
นี่คือธุรกิจแห่งโอกาส และสามารถสร้างอนาคตได้ บุญกุศลและพลังที่ยิ่งใหญ่ ไปเพื่อความสำเร็จ สิ่งเดียวที่รวมกันไว้ ต้องร่วมใจให้เป็นหนึ่งเดียวต้องเกื้อกูลสามัคคีกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวคือโรจนภัทร หนึ่งเดียวคือโรจนภัทร